สวัสดีครับพี่น้องมาผมมาพบกันคือเก่าพี่น้องทางช่องวารินพาแซบ channel ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอาได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆแบบไม่ง่ายคือเก่าพี่น้องทางนี้แม่น แนวขาดบ่ได้แนวมากพี่น้องตำบักทั่วเป็ดๆจี๊ดจัด อันนี้ ของป่าพี่น้องแกงของป่า บ่แม่นฤาษีได้ของป่าพี่น้อง เห็ดระโงกเห็ดระโงกพี่น้อง เบิ่ง ดอกใหญ่ๆบานๆมีทั้งบานทั้งตูมขาใหญ่ๆกันเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง แกงเห็ดระโงกใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ของแซ่บของหายาก อาจสิว่าได้ปีหนึ่งอาจสิมีเที่ยเดียว มาพี่น้องแซ่บๆนำผม มุดน้ำแกงเบาหวานคำข้าวแตก อืม ใส่ขาเงา อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บคักผิดแต่ว่ามัน ราคาอาจจะสูงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ น้ำแกงสมมันดำพี่น้อง คือหัวลกปกคือใส่พี่น้อง อืม ครับ เบิ่ง เป็นอย่างย่อยหยาบๆพี่น้องโอ้แซ่บครับ แดงจึงคือตำบักทั่วกันเลยพี่น้อง อืม โอ้ย จวดจัดพี่น้องตำหมกถั่ว สุดยอดเผ็ดเผ็ดแซบๆเลย อืม อืม หรือว่าเพิ่นว่าแกงเห็ดระโงกซดน้ำโกกๆพี่น้องดอกตุ่มดอกบานเพิ่นว่า คักขนาด แม่นอีหลี ตำบักถั่วเผ็ดๆใส่กับบรรยากาศร้อนๆแกงเห็ดกับร้อนพี่น้องว่าเข้ากันคัก อืม อืม โอ้ ทำงานแล้วพี่น้องบ้านเนี่ยเหงื่อย่อยเหงื่อย่างแล้วบ้านเนี่ย โอ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดพี่น้อง เออ โอ้แซ่บคักพี่น้องตำบักถั่ว อืม โอ้ คักพี่น้องครับสุดยอด โอ้สุดยอดพี่น้อง ตำบักถั่ว เผ็ดเผ็ดนัวนัว ใส่กับแกงเห็ด ฮ้อนฮ้อนบรรยากาศก็ฮ้อนรบเบาอีกพี่น้องเข้ากันเผ็ดจี๊ดจ๊าดแกงเห็ดระโงก แซ่บ เกลี้ยงตับพี่น้องตำบักถั่วเกลี้ยงตับแกงเห็ดระโงกถาดบันถ้วยบักใหญ่ สุดยอด นี่แม่นความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องแกงเห็ดระโงกซดน้ำโกโก้เพิ่นว่าแม่นอีหลีพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนสมอำลำ โอ้สุดยอด สมคิดอยากพี่น้องซื้อมาลองมึงกิโลละห้าร้อยพี่น้องจักแพงบ่แพงแพงกว่าเนื้ออีก เอา ท้ายคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถือบ่ควรก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ